สรุปกิจกรรมเด่น องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เข้าพบและแสดงความยินดีผู้อำนวยการทสจท่านใหม่ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภพประภพ ลันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนัก พร้อมด้วยผู้บริหารองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เข้าพบนายนฤพล ทิพย์มนทา ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง ในวาระเข้าดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักคนใหม่ ต่อจากนั้น นายภพภพ ลันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนัก พร้อมด้วยนายสุชาติ ฐิติวรสกุล ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังนโยบายจากผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง เพื่อรับฟังและให้การต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางคนใหม่ นายสิทธิชัยจินดาหลวง ร่วมกับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนของจังหวัดลำปาง ณ หอประชุมศาลากลางจังหวัดลำปาง งานสวนป่าเวียงมอกให้ความช่วยเหลือเหตุอุทกภัย เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าเวียงมอก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้ให้ความอนุเคราะห์รถบรรทุกเครน และรถแทรกเตอร์ พร้อมเจ้าหน้าที่ ได้ให้ทำการช่วยเหลือยกไม้ที่ไหลมาติดตอม่อสะพานข้ามห้วยแม่มอก เนื่องจากเหตุอุทกภัย ซึ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณหมู่บ้านสะพานหิน หมู่ สี่ ตำบลแม่มอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ออปเขตเชียงใหม่ ร่วมช่วยเหลือประชาชนจากเหตุวาตภัย เมื่อระหว่างวันที่ สอง และ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานสวนป่าแม่แจ่ม และงานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานราชการต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ ช่วยเหลือประชาชน โดยให้การสนับสนุนบุคลากร ยานพาหนะและเลื่อยยนต์ เข้าช่วยเหลือประชาชนบริเวณสายเชียงใหม่ลำพูนสายเก่า อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อนำต้นยางนาที่โค่นล้มและเสาไฟฟ้าทับที่อยู่อาศัย เนื่องจากเกิดเหตุพายุฝนฟ้าคะนอง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกจากบ้านเรือนราษฎร งานสวนป่าทุ่งเกวียน ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอห้างฉัตร เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสำริดพัฒนาโชติ หัวหน้างานสวนป่าทุ่งเกวียน องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตลำปาง ได้เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ครั้งที่สิบ ณ ห้องประชุมอาคารนวัตกรรมบริหาร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง โดยมีนายอำเภอห้างฉัตรเป็นประธาน ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เข้าพบผู้อำนวยการสำนักทสจลำพูน เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภพภพ รันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน พร้อมด้วยนายไพศาลชัยสาร ผู้จัดการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ นายปรีชารอดอ่อน หัวหน้างานสวนป่าแม่ลี้ และนายพิชยพงษ์โปร่งใจหัวหน้างานสวนป่าแม่หาดแม่ก้อเข้ามอบของที่ระลึกพร้อมกระเช้าเพื่อแสดงความยินดีกับนายสุรชัยแสงสิริเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำพูน งานสวนป่าเด่นชัยร่วมกับอำเภอเด่นชัยสำรวจพื้นที่เพื่อจัดสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปิยพันธ์วรรณกูลหัวหน้างานสวนป่าเด่นชัยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตแพร่ได้รับการประสานงานจากอำเภอเด่นชัยนำโดยนายเสถียรอิสระเศรษฐพงศ์ปลัดอำเภอเด่นชัยพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านแม่จั๊วเข้าดูพื้นที่สวนป่าแม่จั๊วเพื่อหารือและหาแนวทางในการสร้างแลนด์มาร์คเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในพื้นที่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำเป็นตลาดชุมชนและเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่สวนป่าอีกทางหนึ่ง วันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือสมเด็จย่าซึ่งเป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติต่อมาให้ใช้คำว่าวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติเพื่อให้ประชาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จย่า ที่ทรงมีพระราชปณิธานอย่างแรงกล้าที่จะฟื้นฟูความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หน่วยงานในสังกัดองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบนจึงได้ร่วมจัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้นโดยได้ดำเนินการพรวนดินใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งไม้และกำจัดวัชพืชบริเวณพื้นที่โดยรอบสำนักงานและสวนป่าทุกสวนป่า ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเดินทางมาตรวจเยี่ยมชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมชุมชนคุณธรรมชุมชนท่ามะโอ สิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีณถนนสายวัฒนธรรม ท่ามะโอ อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง หลังจากเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำปางได้นำเสนอบ้านหลุยทีเลียวโนเวนส์ซึ่งเป็นผลงานอันเป็นประจักษ์ ให้กับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นชุมชนคุณธรรมที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวเป็นสิบสุดยอดชุมชนคุณธรรมต้นแบบ และได้รับการคัดเลือกเป็นชุมชนต้นแบบจากกระทรวงวัฒนธรรม ต่อมานางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะได้เดินทางไปยังบ้านหลุยทีเลียวโนเวนส์เพื่อเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการประวัติศาสตร์การสัมปทานป่าไม้ในจังหวัดลำปางโดยมีนายภพภพลันพรัตน์ผู้อำนวยการสำนักองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบนพร้อมด้วยผู้บริหารให้การต้อนรับและเป็นผู้บรรยาย ผู้อำนวยการสำนักตรวจงานสวนป่าแม่สุก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภพภพ นันพรัตน์ ผู้อำนวยการสำนัก องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือบน เดินทางตรวจเยี่ยมพร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติงานด้านการทำไม้ป่านอกโครงการ ณ งานสวนป่าแม่สุก โดยมีนายบันเทิงจันดี หัวหน้างานสวนป่าให้การต้อนรับ งานสวนป่าแม่หอพระ ลงพื้นที่ชุมชนบ้านป่าสักงามเพื่อเก็บข้อมูล เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสราวุธ คัมภีระ หัวหน้างานสวนป่าแม่หอพระ องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้เขตเชียงใหม่ พร้อมทีมงานสวนป่า ลงพื้นที่ชุมชนบ้านป่าสักงาม เพื่อพูดคุยสอบถามรายละเอียด จากผู้อาวุโส และผู้ที่เคยปฏิบัติงานร่วมกับสวนป่า เกี่ยวกับการดำเนินงานของสวนป่าในอดีต เพื่อนำมาเป็นข้อมูลสำหรับประกอบการพิจารณาในการดำเนินการเรื่องมาตรา ยี่สิบ ต่อไป ตรวจประเมิน เอฟ เอส ซี ซี โอ ซี เมื่อระหว่างวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทบูโรเวริทัส ได้ดำเนินการตรวจประเมิน เอฟ เอส ซี ซี โอ ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของงานแปรรูปไม้และผลิตภัณฑ์ไม้แม่เมาะ และโรงเลื่อยร้อนกวาง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผลการตรวจทั้งสองโรงเลื่อย ไม่มีประเด็นติดค้างในการตรวจสอบแต่อย่างใด